ซาวยังไม่จบจ้า ซาวของปายปายโอดิโอด้วยวันนี้ตรีมของน้องเนาะทางทางของน้องอะฮาโลวีนเนี่ยผี แต่งตัวเป็นผีจ้า วันนี้จะเป็นหมอผีหรือเปล่า หรือจะเป็นผีรอดู เอ็นดู เอ็นดูน้องน้ำชา น้องน้ำชาเขาน่ารักนะ น้ำชาน่ารักมาก เอ่อช่วงช่วงที่น้องเข้ามาใหม่ ๆ ก็จะมีมาม่าปลากระป๋องนู่นนี่นั่นบ้างด้วยแบบ ด้อมพวกเราไม่อยากให้ใครใกล้ชิดนุกปายอะเนาะโดยเฉพาะผู้หญิง <laughs> แต่ด้วยน้องน้ำชานี่คือแบบน่ารักน้องวางตัวดีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็มีแฟนแล้วด้วยประเด็น โดนดราม่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน จะดราม่าทำไมเนาะผู้หญิง เออ นั่นแหละ ดูรอดูคืนนี้ทุกคน โอ้ยเสียงแหบเสียงแห้งบุ๋มก็
บอกแล้วว่ามันกัดก่อน บอกแล้วว่ามันกัดก่อนแล้วมันก็ดูด เมื่อกี้ไม่เชื่อ ไม่ลูกพี่ถามเขาใช่ไหมตอนที่พี่เดินเข้ามาปุ๊บ ถูกเธอกัดเธอกัดคอให้เลือดกัดเลือดสาดกระจายถูกเธอดูดเธอดูดพี่ก็ถามว่าถูกเธอดูดอะไร แล้วเขาก็ตอบว่า ดูดอะไรวะ ใครว่าตอบจำไม่ได้แล้ว ถูกเธอดูดเธอดูด พี่เบสพี่เบสตอบอะไรรู้ไหมถูกเธอดูดนิ้ว กินส้มตำมาแล้วก็ดูดนิ้วเหรอ
เพลงนี้หนูไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ
เอาเหรอ
หนูรอกรี๊ดอย่างเดียว
หนูกรีดกี่รอบลูก
รอบเดียวค่ะ
หนูให้สัญญาณพี่ๆข้างล่างกรีดด้วยนะ โอ้วันนี้หนูแต่งเนี่ย
มันมันต้องมันต้องกรี๊ดจังหวะ หนูต้องซ้อมด้วยค่ะ
ต้องซ้อมด้วยเหรอ
ใช่
ลองไหมลองลองสาธิตซ้อมกับพี่ๆเขาดู
ได้จ้ะ
อ่า มันที่จังหวะไงหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ลองโน้นหนึ่งโน้นหนึ่ง วันนี้จะเปิดหัวด้วยเพลง slow motion เลยนะ อยู่ไหนล่ะ มาลองลองกรี๊ดหน่อยสิเอาเอาเอาลองดู หน้าเวทีลองกรี๊ดช่วยน้องน้ำชานะครับ เออดี
เสียงเบิดละ
โอ้ยแม่ร้องไม่ได้
แม่ร้องได้ปะจ๊ะ อุ้ย กินผัดไทยอร่อยเลยนะ สวัสดีครับ แม่ร้องกรี๊ดได้ปะ
พี่ปายคะ
ต้องต้องฮะ คะ
วันนี้มีมือซาวใหม่ค่ะ
พี่เห็นแล้วในสตอรี่อะ โมนาโมนาอยู่ไหนลูกโมนา มือซาวใหม่วงผมเองครับ เดี๋ยวน้องนาวินปาร์คพักงานสักแป๊บนะครับ มาถูกเพลงด้วยถูกเธอกัดเธอกัดเธอกัดคอห้อยเลือดสาดกระจาย ถูกเธอดูดเธอดูดดังจวบ เกือบจะตาย ได้แค่นี้แหละ ฮะ สุดท้ายร้องกรี๊ดอีกเหรอ อ่ะโอเค ลองดู อะไรนะจ๊ะ
ฮุกรอบสุดท้ายแล้วก็ได้